สวัสดีตอนยามมื้อแลงเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง เป็นบักถั่วพุ่มฝักยาวเด้อพี่น้องไม่ใช่ถั่วปีนะคะ เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแต่ไม่มีค้าง ปลูกได้ตลอดปลูกได้ทุกฤดูกาลเด้อจ้ะพี่น้องคือบักถั่วฝักยาวทั่วไปเพียงแต่บ่มีค้างนะคะ อัตราการงอกก็เกิดดีดีพี่น้องที่แรกน่ะว่าใส่เพราะว่าเม็ดที่ปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์ที่คัดออกจากการนำส่งให้พี่น้องนะคะ ก็เลยได้เอาลงมาปลูกนะคะบาดนี้มันก็เกิดดีอย่างพี่น้องเห็นนี่ล่ะนี่ ผู้ใดสงสัยว่ามันเป็นแบบใดบักถั่วพุ่มฝักยาวไร้ค้างก็ตามรูปที่ให้ไว้นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ตามรูปข้างบนที่ให้ไว้นี้นะคะ หน่วยก็สิเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แถวนี้ปลูกวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อจ้ะ ส่วนอีกข้างทั้งนี้ปลูกวันที่สามสิบนะจ๊ะยี่สิบเจ็ดห่างกันสามมือยี่สิบเจ็ดกับสามสิบนะจ๊ะ นี่ค่ะสามแถวนี่ปลูกซ้ำกันเด้อปลูกวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องเมืองที่ล่ะ เกิดดีดีเกิดว่ามันสิสู้เม็ดเอาโหลดพี่น้องนี่ อัตราการงอกเกือบทุกเม็ดเลย อันนี้เพิ่งปลูกวันที่สองเด้อจ้ะนี่ เพิ่งปลูกวันที่สองเป็นเมล็ดที่เราทดสอบทดลองเนาะนี่เพิ่งปลูกวันที่สองนี่ โอ้ยบ่ได้หดน้ำพี่น้องแหงว่าสัน พูนะ เพิ่งปลูกวันที่สองนะเด้อจ้ะนี่กำลังแตกขึ้นเด้อพี่น้องนี่กำลังงอกกำลังโผล่ขึ้น ปลูกน้ำกันอยู่ห้าแถวเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า ระยะห่างกันประมาณสองมือสามมือเนาะ ปลูกระยะห่างกันประมาณสองสามมือพี่น้อง ช่วงนี้นาแล้งพี่น้องเดือนพฤษภา เมื่อนี้ก็วันที่ สี่แล้วนะคะ วันที่สามที่สี่แล้วกะฝนบ่ตกเลยพี่น้องอุบลราชธานีอำเภอเดชอุดมฝนบ่ตกแห้งแห้งแล้งแล้งพี่น้องพุ่นนะ แม่นไปเบิ่งติล่ะ แห้งอีหลีแล้งอีหลีพุ่นนะ อันนี้หดแต่ยังมื้อเช้ายังมื้อแลงบ่ได้หดเด้อจ้ะปกติจะหดเช้าแลงนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้หดเนาะมื้อนี้ มันก็สิแห้งแหน่จักหน่อยพุ่นนะ อัตราการงอกก็ดีดีตอนปลูกกะได้บอกพี่น้องไปแล้วนะคะ ว่าบ่ได้รองพื้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปลูกลงดินเปล่าเลยนะจ๊ะ ไม่ได้รองพื้นนะคะ อืมอัตราการงอกก็ดีพี่น้อง ถ้าปลูกยามนี่ก็สิได้ขาย หน่วยตอนหน้าฝนเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดปลูกได้หน้าฝนนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้าได้หน้าฝนนี่ก็สิดี เพราะว่าหน้าฝนเป็นราคานะคะ พื้นที่ปลูกก็สิน้อยลง เพราะว่า เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันเนาะพี่น้อง อันนี้ขี้ฝุ่นก็ได้บอกพี่น้องไปหลายเทื่อแล้วว่าหลายๆคลิปแล้วว่าอัน ขี้ฝุ่นตัวนี้นั่นอัน ตั้งแต่ปลูกรอบที่แล้ว คือเฮาใส่บ่เบิดเนาะเฮาใส่บ่เบิดแล้วบาดนี้ มันเหลือก็เลยสิว่าเอาลองห้วย นี่ลองเบิ่งนะคะ นี่ ปลูกได้รอบที่แล้วมันมันเหลือนะ นี่ปลูกรอบนะเหลือ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตนะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าผ่านไปห้ามื้อแล้วมันสิเป็นจังไดนี่นะคะ คือพี่น้องเห็นนี่แล้ว ห้ามื้อหกมื้อก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเมล็ดพันธุ์ได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นี่จ้า